สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ โชคลาภดาราพารวย สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ว่าโชคลาภของ ชาวลัคนาราศีมิถุนในวันที่ สิบหก มิถุนายนนั้นจะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์หิ้งพระมินิมอลจาก FASTTECT นะครับ มูง่ายๆแบบมินิมอลนะครับ เป็นหิ้งพระที่ทันสมัยติดตั้งง่ายในทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นห้องพระห้องรับแขก ออฟฟิศที่ทำงาน คอนโด อพาร์ตเมนต์นะก็สะดวกทุกที่เลยนะ แบบมินิมอล ขาเหล็กยาวๆ ไม่ยุบตัวเช็ดน้ำได้นะครับ ก็สนใจ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับนะหรือสอบถามผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับราคงราคาก็ใน ไลน์ แอดนี้หรือใน ดับเบิลยู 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 ดอท FASTTECT ดอท คอม Facebook FASTTECT Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน ในวันที่ สิบหก มิถุนาเป็นวันศุกร์ บริวารอายุเดชสี ดาวอังคารเป็นสี ดาวอังคารอยู่เรือนการเงินเลยเห็นไหมนี่ <laughs> น่าใช้ได้นะครับ แต่อ่ะ ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ดูแล้วเนี่ย เอาตรงๆนะ ถ้าเป็นหนึ่งกรกฎาจะจะจะเฮงกว่า แต่อ่ะถามว่างวดนี้มีลุ้นได้ไหมมีลุ้นได้นะครับ เพราะว่าดาวสีประจำวันเนี่ยก็คือดาวพระอังคารเนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงิน มีตำแหน่งดีเป็นมหัตถกรรมโกลาฤกษ์และอยู่กับดาวคู่มิตรดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เป็นราชาโชคก็อยู่ในเรือนการเงินนะครับ ดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนาอันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ที่มิถุนจะเป็นมหาเอ่อเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน นะครับ ดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะแล้วก็มีตำแหน่งราชาโชค เอางี้ก่อน ภาพรวมทั้งปีนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่มีโชค เบอร์ต้นๆ ในบรรดา สิบสอง ราศี เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรมา อยู่ภพลาภะแปลว่าโชคลาภ และดาวพฤหัสนั้นมีตำแหน่งเป็นราชาโชค ชัดเจน ทีนี้โชคลาภของท่าน อันนี้ต้อง บอกตรงๆ มันอาจจะไม่ใช่โชคลาภที่มาจากการเสี่ยง ไม่ใช่โชคลาภที่มาจากการก็เรียกว่าลุ้นรางวัล มันเป็นโชคลาภที่ประสบผลสำเร็จ คือหนึ่งเจอคนที่ดี สองได้งานที่ดี งานที่ทำ เขาเรียกว่าคนสำราญงานก็สำเร็จ อันนี้คือโชคลาภประจำปีนะ สิบสอง ปีจะวนมาหนึ่งครั้งสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ในเรื่องของความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นจะอยู่จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ฉะนั้นชัดเจนและดูดีนะอันนี้ภาพรวมดวงชะตา นะก็ปีนี้เป็นปีที่มีโชค เอาง่ายๆปีที่มีโชคแต่โชคลาภที่มาอย่างชัดเจนคือเรื่องงานนะครับเรื่องความสำเร็จเรื่องเจอคน เรื่องเจอคู่ นะ อันนี้ถือว่าให้คุณงามความดีแก่ชาวลัคนาราศีมิถุนแบบค่อนข้างเต็มที่ แต่โชคลาภในเรื่องของรางวงรางวัลนะ <laughs> นะ อ่ะ ก็ถือว่ามีลุ้นครับใช้คำว่ามีลุ้นนะครับเพราะอะไรที่ว่ามีลุ้นเพราะว่าวันนี้วันที่สิบหกมิถุนาเนี่ย ทั้งดาวประจำตัวของท่านเนี่ย คือดาวพระพุธก็ตกวินาศ พระจันทร์ก็ตกวินาศ แต่ถามว่าลุ้นได้ไหมเสี่ยงได้ไหมได้ครับแต่ขอเป็นแบบมินิมอล <laughs> มินิมอลก็คือโอ้ก็เอาที่หอมปากหอมคอ นะใครที่เป็นสายหนัก สายเปย์นะกวาดเรียบ ก็อัน งวดนี้อาจจะต้องเบามือนิดนึง ลุ้นแบบเน้นๆไปเลยนะครับอันนี้ก็คำแนะนำเบื้องต้นนะครับเพราะพระจันทร์ตกอะไรพระจันทร์เนี่ยดาวการเงินตกวินาศนะครับแต่ ดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยเขาแลกเรือนสลับเรือนกัน คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไอ้เลขที่เก็งไว้ไอ้ตัวที่เก็งไว้ ไม่มี ต้องไปซื้ออีกตัวหนึ่งอ่ะแล้วได้เป็นลักษณะแบบนี้ได้เลขไม่ถูกใจ นะเช่นเลขบ้านเลขรถเงี้ยอ้าวมันไม่มีอ่ะหาซื้อไม่ได้ก็ต้องเอาที่มันใกล้เคียงพอใกล้เคียงปุ๊บ อ่ะมันกลับถูก เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าโอเคถูกไหมอ่ะถามว่าดวงชะตายังโอเคอยู่นะพฤหัสเป็นราชาโชคอาทิตย์มาทับลัคนาก็เป็นราชาโชค ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำวันวันที่สิบหกมิถุนาเป็นวันศุกร์เนี่ยดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชค และอยู่ในเรือนการเงินคือภาพรวมดวงเนี่ยดูดีไม่ได้เสียหายอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะไปวัดเฉพาะวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ย มันอาจจะมีลัคนาราศีอื่นที่เด่นกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าใช้ได้แล้วกันเนี่ยเห็นไหมดาวอาทิตย์ คือดาวอาทิตย์เน้นดาวอาทิตย์ไว้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ย คือได้ตำแหน่งดีครับ เป็นราชาโชคแล้วยังเป็นดาวมีอาการ เพราะว่าเขาย้ายวันที่สิบห้าตอนห้าทุ่ม สี่ทุ่มห้าสิบนาที นะครับสี่ทุ่มห้าสิบนาทีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศี มิถุน นี่คือตำแหน่งดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีมิถุนเวลาสิบหกนาฬิกานะก็เรียกว่าเสร็จสรรพประกาศทุกรางวัล นะครับ ตัวลัคนาจรในเวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็อยู่ที่ราศี ตุลนะครับปลายราศีแล้วก็ถือว่าใช้ได้เพราะมันตรีโกณธาตุลม นะตรีโกณธาตุลมฉะนั้น ดาวตัวเลขที่ถูกกับดวงเนี่ยนะเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์นะหนึ่งดาวศุกร์อันเนี้ยดีเพราะเป็นราชาโชคและก็อยู่ในราชาฤกษ์ด้วยนะ นักกษัตริย์ฤกษ์ที่แปดปุษยะนะหรือว่ากลุ่มดาวปุยฝ้ายนะครับประกอบไปด้วยราชาฤกษ์เห็นไหมเขาเรียกว่าราชาซ้อนราชา ราชาโชคราชาฤกษ์และลัคนาเนี่ยอยู่ที่ราศีตุลซึ่งก็เป็นบ้านของดาวศุกร์ด้วย งั้นเลขหกก็แม่ก็ใช้ได้นะและอยู่ในเรือนการเงินของท่าน อยู่กับดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวพระอังคาร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยคือในในดวงวันที่สิบหกมิถุนาเนี่ยถือว่าเป็นดวงคู่มิตรใหญ่ ดวงคู่มิตรใหญ่คืออะไรนี่ไง อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะเขา เขาโยกถึงกันเข้าใจคำว่าโยกไหมโยกก็คือข้ามราศี อ่าโยกถึงกันเอื้อมถึงกันนะครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูกับพุธนงเยาว์เห็นไหมอยู่ด้วยกันเลย เสียอย่างเดียวตกภพวินาศ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันเนี่ยดาวคู่มิตรถึงกันหมดทุกคู่ เรียกว่าภาพรวมอ่ะดีไม่ต้องกลัวนะครับ มีดาวอะไรที่ดีๆเห็นดาวเสาร์ครับนี่สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้าสู่สัตตพิสัตนะครับนักกษัตริย์ฤกษ์ที่ยี่สิบสี่นะประกอบไปด้วยเทวีแห่งฤกษ์แม่ โอ้โหเทวีซะด้วยดาวเสาร์นะไม่ธรรมดา นะดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภะเนี่ย เกือบตอนนี้ยังอยู่ที่อัศวินีฤกษ์ที่หนึ่งอยู่นะนักกษัตริย์ฤกษ์ที่หนึ่งอัศวินีนะกลุ่มดาวหัวม้าฉะนั้น ยังรอแป๊บหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้า นักกษัตริย์ฤกษ์ที่สองนั่นก็คือพรณีซึ่งประกอบไปด้วยมหัทธโนฤกษ์ ถามว่าเอ๊ะอาจารย์บอกว่าพฤหัสโคจรเข้าราศีเมษตั้งแต่สิบเก้าเมษาแล้วเนี่ยนะ มันยังไม่จะจังหนับเหมือนชื่ออาจารย์เลย <laughs> รอสินะเนี่ยคือคือถ้าเราทายตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยราศีหนึ่งนะฮะมันเข้าวันที่สิบเก้ามิถุนสิบเก้าเมษาถูกไหมแต่ว่ามันยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นไงเห็นไหมเห็นแดงๆนี่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นตรียางพิษ อ่าก็ยังก็เรียกว่ามันลดทอนคุณภาพอยู่ แล้วก็สี่ลูกสี่ลูกแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบาทเลิกที่เกี่ยวกับทลิโทเลิก นะเลิกผู้ขอแต่เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะดาวพฤหัสจะโคจรเข้า นักกษัตริย์ฤกษ์ที่สองซึ่งจะประกอบไปด้วยมหัทธโนฤกษ์ฤกษ์เศรษฐี อันเนี้ยถึงจะมาเต็มนะ ถึงจะมาเต็มบอกให้นะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะภาพรวมดูดีแล้วครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อย่างสวยงามทีนี้เราไปดูเลขที่ให้ลุ้นกันเลยดีกว่า เห็นไหมเลขมงคลเลขหกกับเลขหนึ่ง เนี่ย ดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินเป็นราชาโชค ดาวอาทิตย์ทับลัคนาเป็นราชาโชค เนี่ยคู่ราชาโชคเลย นะครับ เลขสวยเลขดังนะเนี่ยเลขสี่กับเลขสองนะคู่มิตรอันเนี้ยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ก็อาจจะยังไม่อยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นนักนะ แต่ก็จะตามเผื่อไว้ก็ได้ถูกไหม เก้าเจ็ดนี่มาแรงเจ็ดเนี่ยสวยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเพราะว่าตรีโกณธาตุ นะ ส่วนตัวเลขข้างล่างไม่ได้ให้เหมานะ ให้เลือกจิ้มเอาว่าชอบตรงไหน เพราะว่าเป็นเลขที่ดวงดาวเนี่ยเขาถึงกัน นะถึงกันยังไงอ่ะหกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะทำให้ดู หก นะโยกมฤตยูหกศูนย์ หกสอง หกสามอยู่ด้วยกันหกสี่โยกกันเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ เราจับคู่ดวงดาวที่ส่งพลังถึงกันถึงมาเป็นตัวเลขแบบนี้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดตรีโกณกันเห็นไหมหนึ่งแปด สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ผมให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามตัวหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยลองดูเนี่ยมันมีอยู่แล้ว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ก็กลับไปกลับมานะครับ อันนี้สวยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนผม แหมวงตรงนี้ให้หน่อยแล้วกันเนี่ยลองสามตัวถ้าสองตัวก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดตรงนี้สวยแล้วก็ชุดนี้นะฮะชุดนี้ดูดีนะครับ ชุดนี้ดูดีสองตัวก็ เนี่ยเห็นไหมหนึ่งห้าเจ็ดมันซ้ำเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปดมันก็ชุดชุดที่โยงถึงกันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้มันเด่นเจ็ดเด่นเก้าอันนี้ก็เด่นหนึ่ง แต่ที่จะให้ เลือกพิจารณาจริงๆอ่ะคือท่านต้องลองผสมเอง นะ เลขหกตัวดาวหกดวงเนี่ย ที่ดูดีเห็นไหมหกสองเจ็ดแบบนี้ก็ได้หนึ่งสี่เจ็ดแบบนี้ก็ได้ เก้าสองหกแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านนะ อันนี้เขาเรียกว่าฟรีโหวต <laughs> ฟรีโหวตชอบแบบไหนแบบตรงๆเลยหกหนึ่งสี่สองเก้าเจ็ด กลับกันแค่นี้เองอันนี้ก็ชุดง่ายๆหรือบางคนก็จะเล่นท่ายากก็หนึ่งสี่เก้าสองหกเจ็ดแบบนี้ก็ได้นะ อยู่ตรงเนี้ยเพราะเนี่ยคือดาวเด่น คือเราทำช่องนี้ คำนวณตัวเลขออกมาจากดาวเด่นดาวดี นะครับ แต่ละช่องเขาก็คำนวณมาจากเรื่องเวลาเรื่องยามหรือมีสูตรคณิตศาสตร์อะไรต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่ท่าน เลือก พิจารณาอันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะคอนเทนต์หลักของเราก็คือดูดวงนะคอนเทนต์หลักของเราก็คือดูดวงให้นะครับ อ่ะก็ดูแล้วชาวลัคนาราศีมิถุนก็บอกว่าตรงๆว่า อาจจะไม่เด่นนักแต่ถามว่าไม่ถึงขั้นที่จะแบบเฮ้ย งวดนี้ม้วนเสือนะ <laughs> ไม่ใช่นะมันไปได้มันไปได้ก็ต้องแต่ก็เน้นหน่อยนะอย่าไปทุ่มมากเป็นลักษณะแบบนี้ทำบุญตักบาตรให้เกี่ยวกับจำนวนเลขแปดจะเป็นมงคลครับ เลือกซื้อนะไปที่ท่องเที่ยวชิมช็อปใช้นะอ่าโดยเฉพาะ แหมผมไบแอดนะทะลงทะเลนะใครช่วงนี้นะไปทะลงทะเลหรือเดินเที่ยวนะสถานที่ ราชการสถานที่ที่แบบ สถานที่ที่เป็น วัดวังเก่าหรือเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะดีครับ นะ อ่าก็ลองดูตลาดนงตลาดน้ำนะหรือว่าสถานที่ไหนที่เราไปเที่ยวในช่วงนี้ก็ถือว่าวันหยุดเยอะด้วยนะมิถุนายนก็ลองไปดูนะครับ ใช้สีรับโชคครับสีฟ้าสีส้มสีขาวสีเขียวนี่นะครับ สีฟ้าเนี่ยห้ามคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับสีขาวห้ามคนเกิดวันอังคารแล้วก็สีเขียวห้ามคนเกิดวันเสาร์สีส้มได้ทั้งหมด นะสีส้มได้ทั้งหมด ลองพิจารณาดูนะครับอ่ะถือว่าดูดีลองพิจารณาดูนะก็เนี่ยผมเน้นว่าตัวเลขพวกนี้นะข้างบนแล้วก็ท่านก็จับคู่ตาม เขาเรียกว่าตามดวงอะวัดดวงเราเลยอะนะชอบเลขไหนก็จิ้มไปเลขนั้นนะครับจับคู่สองตัวสามตัวก็ได้นะครับหรือถ้ายังไงก็ลองพิจารณาพวกนี้ดูนะครับไม่ได้ให้วิ่งให้เหมาทั้งหมดนะ ก็ดูที่ถูกใจดูที่ชอบแต่ผมก็แอบเชียร์เนี่ย สองตัวนี้ไว้สำหรับมิถุนนะ เออลองพิจารณาดูนะชุดนี้ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ลองดูได้นะครับอ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอ่าก็อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สำหรับคนที่สนใจเรื่องโชคลาภคอนเทนต์หลักของเราก็คือการดูดวงชะตา วางแผนที่ การใช้ชีวิตให้กับท่านนะครับก็ มาดูที่ช่องอาจารย์ตั๋งจั๋งหนับดูดวงปังได้ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับก่อนจะจากไปฝากด้วยหิ้งพระมินิมอลนะครับ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับชาวลัคนาราศีมิถุนยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆครับสวัสดีครับ